ลืมคักลืมแหน่จ้า เมื่อคืนลืมหม่าข้าวจนว่าก็เลยได้หม่าไว้แล้วขึ้นไปอาบน้ำให้มันเรียบร้อยซะก่อนจั่งลงมาเฮ็ดแน่แม่นได้ไปเบิ่งช่องหนึ่งที่แบบว่าเพิ่นลืมหม่าข้าวแล้วเพิ่นบอกเทคนิคไว้จ้าว่าคันเฮาลืมน่ะมีวิธีลัดแค่สิบนาทีก็ได้นึ่งแล้ว
ไข่
ได้ไปเบิ่งมาแล้วก็จำไว้ก็เลยได้เอามาใช้พอดีเลยจ้ามื้อนี้ แต่ช่วงนั้นก็บ่ได้อัดคลิปไว้ให้เบิ่งเด้อจ้า เพราะว่าแบตโทรศัพท์ก็เบิดพอดี หรือถ้าผู้ใดอยากรู้เคล็ดลับก็บอกได้เด้อจ้า เดี๋ยวสิมาอัดคลิปให้เบิ่งอีกจักรอบหนึ่งก็ได้
คันแม่นแต่
กี้ที่บ่ทันได้รู้เรื่องบ่ทันรู้จักวิธีลัดน่ะติ ต้องรออีก สามสี่ ชั่วโมงพู้นล่ะจ้า หม่าข้าวจั่งสิได้นึ่งลูกเต้าก็สิไห้พอดีละหิวข้าวจ้า โอ้ยเดี๋ยวนี้ละบ่คิดยากจักเม็ดจ้า คันแม่นลืมก็ได้แค่สิบนาทีก็ได้นึ่งแล้วจ้าข้าว ข้างหม้อข้าวเรียบร้อยก็สิเฮ็ดเวียกไปนำจ้า คิดว่ามื้อนี้น่ะสิล้างหม้อเตาอบจ้า เพราะว่ารู้สึกว่าเตาอบน่ะสกปรกซะเหลือเกิน สี่ห้ามื้อแล้วที่บ่ได้ล้าง ส่วนมากอยู่นี่หมู่แอนก็สิมักอบเอานะจ้า อาจสิใช้หม้อนี้แหน่แล้วก็หม้ออยู่เทิงเรือนอีกเป็นหม้อหนึ่งที่เป็นหม้ออบลมร้อนอีกโตหนึ่งเนาะจ้า เพราะว่าส่วนมากสิบ่ค่อยมักปิ้งมักทอดจ้า หนึ่งล่ะเราบ่มีเวลา สองก็บ่ค่อยบ่ค่อยมักทอดจ้า เพราะว่าน้ำมันมันก็แพงจ้าซุมื้อนี้แล้วเราอบเอาก็สะดวกสบายกว่าจ้า
แล้วช่วงนี้ก็จักว่าอบหมูอบเนื้อทุกมื้อเลยจ้า เมื่อวานมื้อก่อนก็อบซี่โครงหมู สองมื้อมานี่ก็กินเนื้อทุกมื้อเลยจ้า แล้วมื้อนี้ก็คิดว่าสิอบเนื้อคือเก่า เพราะว่าซื้อเนื้อมาหั่นเป็นริ้วๆไว้ว่าสิตากแดดจ้า บ่แดดเลยจ้า ฝนตกสองมื้อแล้ว ก็เลยได้หมักใส่ตู้เย็นไว้นะจ้า มื้อใดอยากก็เอามาอบกิน มื้อใดอยากทอดก็เอามาทอด สามีน่ะมักกินเนื้อจ้า กินซุมื้อก็ได้ ช่วงนี้เพิ่นซื้อมาสองโลก็สิแม่นได้กินแต่เนื้อล่ะช่วงนี้ อากาศก็จักมันเป็นแนวใด ตื่นเช้าขึ้นมาลมวีวีคือจั่งสิฮอดฤดูหนาวแล้วนี่ล่ะ แต่ว่าสวยมามันเป็นครึ้มๆ บ่ายๆแลงๆมาแล้วพัดแม่นฝนตก โอ้ย อากาศแบบนี้น่ะเด้อเฮ็ดให้เด็กน้อยไข้ดีแท้ๆ เฮ็ดให้คนไข้เด้อนี่ แต่ลูกๆก็เซาแล้วล่ะจ้า ที่หลายๆคนก็สอบถามเข้ามาว่าลูกแอนน่ะเซาเป็นไข้ไป ตอนนี้ลูกทั้งสองคนทั้งปกป้องทั้งขวัญข้าวออกจากโรงพยาบาลได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเด้อจ้า หายดีทั้งสองคนแล้ว แล้วก็มีแม่ๆทักเข้ามาสอบถามเนาะจ้าว่าอาการไข้หวัดใหญ่น่ะมันเป็นจั่งใดจั่งสิว่าไข้หวัดใหญ่ สำหรับปกป้องน่ะตอนที่เพิ่นเป็นน่ะเพิ่นโตร้อนจ้า หัวฮอหัวร้อน คอร้อน ตัวร้อน วัดไข้ไข้สูงจ้า สี่สิบ สามสิบเก้า องศาขึ้นไปเลย แล้วก็เช็ดตัวไม่ลงเลยจ้า กินยาพาราก็ไม่ลงเนาะ แต่เท้าน่ะเย็นเฉียบเลยเด้อจ้า ปกป้องบ่มีน้ำมูกบ่มีไอเนาะจ้า มีแต่ไข้สูงซื่อๆ แอนคิดว่ามันก็สิอันตรายแต่กับเด็กน้อยล่ะจ้า สำหรับผู้ใหญ่เฮาก็สิบ่เป็นปานใด เพราะว่าแอนติดแอนก็รู้สึกว่าแอนปวดปวด
หัวแล้วก็เจ็บคิงแล้วก็เป็นรู้สึกเย็นๆอยู่ในกระดูกเย็นเข้าไปอยู่มื้อนึงจ้า แต่ว่าพอตั้งแต่กินยาพารากินยาแก้อักเสบก็รู้สึกว่าดีขึ้นจ้า แต่ว่ามื้อที่รู้สึกเป็นน่ะรู้สึกว่าเป็นหลายอยู่เดะ ห่มผ้าสามสี่ผืนก็บ่อุ่นจ้ามื้อนั้นกินยาพารากับยาฆ่าเชื้อเข้าไป
กิน
สามสี่ ชั่วโมงจั่งรู้สึกว่าโอ๊ยมันบ่ได้เย็นปานนั้นตัวนี้จั่งรู้สึกว่าสงสัยต้องติดไข้แน่นอนเลย แล้วก็สิมีไอละจ้า ก็สิมีอยู่ช่วงนึงที่แอนพากย์เสียงเป็นเสียงเมิบๆแน่ก็ช่วงนั้นละจ้า สิมีไอ
แต่ว่าก็บ่ได้ไอคักเพราะว่าเฮาก็กินยาฆ่าเชื้อกินหยังไปนำแต่ว่าก็ได้ไอเพราะรำคาญนี่แหละจ้ามีเสลดแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะหายแล้วจ้าไออยู่ประมาณสี่ห้ามื้อนี่แหละจ้าจังหายไปเด็กน้อยน่ะเป็นไข้หลายคักจ้าช่วงนี้บ่ว่าอยู่ไสเด้อไข้แน่แต่พี่ป้องปิดเทอมแล้วจ้าคันแม่นบ่ทันปิดเทอมติก็สิเอาเที่ยวมาติดตั้งแต่อีหลาอยู่นี่ล่ะ
เขาเจ้าว่าช่วงนี้นะมันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวคนมักสิเป็นไข้บ่ว่าเป็นเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่มีโอกาสที่สิเป็นไข้เบิดจ้าช่วงนี้ให้ดูแลรักษาสุขภาพกันแหน่เด้อตอนเช้าก่อนนึ่งข้าวแอนได้ต้มเห็ดเข็มทองกับดอกกานจองจ้าต้มใส่น้ำยานางไว้เลยเป็นสีดำๆจ้าแอนว่าต้มใส่น้ำยานางมันนัวดีจ้าเวลาเอามาซุปจั่งสิแซ่บเถอะเด้อแต่ละมื้อก็สิมีซุปมีแจ่วทุกมื้อจ้าเพราะว่าถ้ากินข้าวบ่มีแจ่วแอนกินบ่แล้วคาบอีหลีมื้อนี้เด็กน้อยก็สิได้กินเป็นหมูยอจ้าสามีก็อบเนื้อคือเก่าจ้าแต่ว่าสุกบ่ทันได้เบิดแอนเอาขึ้นไปสองสามตอนซะก่อนย้านลูกหิวข้าวจ้า
พี่ป้องเอาจานใหญ่มาวางไว้ เย้แบ่งกันพอแล้วข้าวตรงนั้นข้าวได้เยอะแล้วมามาข้าวมามาเราได้เยอะแล้วเอามาวางนี้เอามาวางนี้เอามาวางเอาไม่ใช่เอาเอามาวางหมดเลยลูกเอามาวาง